ตอนสร้อยฟ้าศรีมาลาลุยไฟพิสูจน์ความจริงขณะตั้งครรภ์ ครานั้นสร้อยฟ้าศรีมาลา ได้ยินตรัสสั่งมาไม่ช้าได้ เข้าคนละข้างหัวรางไฟ ถวายบังคมไปมิได้ช้า เขาโบกปัดพัดไฟให้ถ่านแดง นางสร้อยฟ้าสยงเป็นหนักหนา ศรีมาลาพราวพิมพ์ยิ้มแย้มมา บังคมลาใคร่คล้า เข้ารางไฟ ลีลาดดังราชเหมหง เย้ยวย่างเหยียบหาร้อนไหม นางมิได้หวาดหวั่น พันฤทัย ลุยมาลุยไปได้สามที เทวดารักษาด้วยความสัตย์ พระพายชายพัดอยู่เรื่อยลี ต้อนนางอย่างทิพวารี เสียงคนชมมี่ไปทั้งกอง สร้อยฟ้าระดากอยู่ป่า กลาง เปลวไฟร้อนนางยืนจดจ้อง ให้ ขั้นคล้ามกลัวไฟจะไหม้พอง แข็งใจเยื่องย่อง สมสารมา เหยียบไฟลงได้สองสามก้าว ตัวสั่นเท้าไม่ตีนแตน โจรจากรางไฟมิได้ช้า อีสังเอ๋ยร้อนหวาจะขาดใจ อีไหมเข้า คล้า พาลากกู ตีนแดงเป็นลูกเจียวข้าไว้ ผู้คนเฉาชาหาก้องไป พระหมื่นไวยขบฟันตัวสั่นมา เอาเท้าป้ายสีข้างลง ดังผง ขุนนางห้ามยุ่งว่าอย่าอย่า พระไวยว่าไว้ทำไมหนา เอาไปฆ่าเสียหัวตะแลงแกง ตอนสร้อยฟ้าถูกเนรเทศระหว่างทางพบเถรขวาด เณรจิ๋วแอบดักรอฟังข่าวอยู่ นางไหมแลไปบนตลิ่ง เห็นจริงจำได้ด้วยเดินหงาย ลุกขึ้นถอนหลักแล้วชักพาย วาดเท้า เข้ารับด้วยฉับไว เณรย่างลงในเรือพลันเห็นนางสร้อยฟ้านั้นนั่งร้องไห้ จึงเล่าความตามต้นจนปลายไป ลูบรอดตัวได้ด้วยวิชา ล่องหนออกพ้นที่จองจำ ลงน้ำเป็นจระเข้ มาคอยท่า ฟังข่าวราวเรื่องเจ้าสร้อยฟ้า จะมรณาหรือรอดตลอด เสียงร้องไห้ จำได้ขึ้นมาหา เหตุไฉนจึงมาถึงที่นี้ ถึงนี้ได้ ต้องเป็นโทษนี้โปรดประการใด จะ ไปไหนสามคนซุกซนมา ตอนพลายชุมพลปราบจระเข้เถรขวาด ครานั้นเจ้าพลายชายชุมพล ฤทธิรนสามารถดังราชสีห์ เห็นกุมภามาใกล้ก็ได้ที แทงกุมพีดังฉาดเลือดสาดไป จระเข้เถรถูกแทงก็แว้งหาง เสียงโพลงพลางแพป่นไม่ทนได้ ชุมพลตกจากแพคนแช่ไป พระทรงพบตกพระทัยพันทวี ดำรัสร้องว่าไอ้ไวอย่างไรหวา ไอ้กุมภาทับชุมพลลงกับที่ พวกขุนนางต่างตกใจใช่พอดี พระไวยกราบสามทีแล้วทูลไป ชุมพลไม่แพ้แก่กุมภา สักประเดี๋ยวโครงคร่าขึ้นมาได้ พวกขุนนางต่างนึกไม่ไว้ใจ พวกข้างในเสียงแซ่แหล่ตะลึง สงสารสาวคราวรักชุมพลนั้น ให้พลันพลันหวั่นไหวอะไรถึง บางซ่อนหน้าร้องไห้ใจคะนึง พ่อพายเมื่อไรจึงจะขึ้นมา ครานั้นโฉมเจ้าพลายชุมพล มุดดำทนด้วยคาถา ชักมีดหมอต่อสู้กับกุมภา ข้างขรัวตาหักโหม โจมประจัน ตอนสมเด็จพระพันวษาสั่งพลายชุมพลให้ประหารชีวิตเถรขวาด ผู้คนเมืองนั้นดาษดื่น แตกตื่นกันดูอยู่ล้นหลาม ตำรวจตรวจตราว่าห้ามปราม คอยห้ามมิให้ใครเข้าใกล้เคียง ครั้นถึงตะแลงแกงก็ยั้งหยุด อุตรุดผู้คนไม่ขาดเสียง ปักหลักมัดเถรนั่งเอนเอียง ชุมพลเหวี่ยงดาบฉาดคอขาดไป พวกคนผู้มาดูเขาเข่นฆ่า จะมีใครเวทนาก็หาไม่ บ้างก็ว่าสมน้ำหน้าสาแก่ใจ พระเถรอะไรมันกินคน ที่เป็นญาติพี่น้องของคนตาย ก็ด่าว่าวุ่นวายอยู่เกลื่อนกล แล้วต่างคนคืนสถานบ้านเรือนตน ฝ่ายชุมพลสั่งผู้คุมคอยระวัง ศีรษะเสียบรักษาอยู่ รักษาอย่าประมาท เผื่อคนดีมันอาจเข้ามานั่ง จะพิทักษ์รักษาอย่าให้พระ